เอาใจสายแซดสายซิ่งกับคันนี้เลยครับ isuzu สี่ประตูคันนี้จ้าวะจ้า
จ้า
คันนี้ราคา
หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
จัดโปรไปเลยครับผมกับคันนี้นะผ่อนเดือนแรกถึงเดือนที่หกนะคะแค่ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะย้ำนะคะ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกนะคะ ผ่อนแค่ สี่พัน เท่านั้นนะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า วันนี้นะคะพบกับหวานและเนเน่เหมือนเดิมเช่นเดียวเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า S คันนี้เลยนะคะ คันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
ให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าครับหวานครับหน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยด้านหน้านะโลโก้
ค่ะ
isuzu เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะตัดกับสีเทาเงาเงาแบบนี้เลยให้ดูที่ล้อมามาดู
ค่ะ ใช่ค่ะ ป่ะ ไป ไป ล้อมีอะไรจ๊ะ
อันนี้ เขาเรียกว่าล้อ อาร์ อี Max อาร์ อี
ค่ะ
Max อาร์ อี สามสิบไหมหรือ สามจุดศูนย์ ขอบ สิบแปด สามสิบ เขาเรียก สามสิบ หรือ สามสิบ เออเหมือนกันแหละทุกคน
จ้า
อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบแปดสวยๆ
ค่ะ
ล้อล้นๆนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ แต่งซิ่งซิ่งแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าขวัญใจวัยรุ่นสายซิ่งแน่ๆเลยเนาะคันนี้นะคะ
สมกับสติกเกอร์ด้านหลังที่เขาติดไว้ว่าแอบแซบเน
ใช่ค่ะ แอบแซบ่วาซานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแม็กไลเนอร์คันนี้ได้เลยนะคะ
แม็กไลเนอร์ไม่ใส่ให้หรอกเพราะมันไม่จับเราต้องไปล้นๆแบบนี้เพราะเราเอาใจสายซิ่งสายแซดนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
และที่สำคัญไฟเบรกดวงที่สามนะอยู่ด้านบนเลยไปดูห้องโดยสารกันหน่อยจ้าวันจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ห้องโดยสารมีอะไรบ้างคะคันนี้เนาะ
บอกแล้วว่าน้องเป็นสี่ประตู คนหลังก็นั่งสบายคนหน้าก็นั่งสบายจ้ะ
ใช่ค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะเอ่อพรมนะ
มันเป็นเขาเรียกอะไรเบาะผ้ากำมะหยี่สิเบาะผ้ากำมะหยี่เดิน
อ๋อเหรอ นึกว่า พูดผิดนิดเดียวเอง
เออเดินตะเข็บนะตะเข็บสีเดียวกับตัวรถเลยตัวรถด้านนอกนะ
ใช่ค่ะเบาะนุ่มมากเลย แล้วก็มีที่วางกาแฟเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ฟังก์ชันข้างในก็คือครบเหมือนกันนะคะ ดูเรามาดูท่อมาเรามาฟังเสียงคันนี้ก่อนก่อน
มาจัดมา ซิ่งพอว่ะซิ่งพอว่ะมีบัตรบูธให้ด้วยและที่สำคัญเลขไมล์โคตรน้อยให้ดูเลขไมล์กันครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คันนี้นะคะ
เราจะไม่ดูเลขไมล์กันหน่อยเหรอ
คันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะ สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสอง
เท่าไหร่นะ
กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
อ้าว อ้าวหาไม่เจออ้าว
หาเจอบอ
หาบ่พอจ้า
อยู่ใส
อยู่เพีย
ไหนอะ
เห็นบอเห็นบอ
เดี๋ยวนะ อ๋ออยู่ตรงนี้เธอ
เห็นบอ
อุ้
เออ
ย ก็แมน
มันอันหน่อยอะเข้าบ่ได้อะมือก็ได้
มา มา เรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ เครื่องเป็น ดี ดี ไอ Blue Power นะคะคันนี้เนาะ
ใช่เพราะเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า โคตรประหยัดน้ำมันแล้วที่สำคัญห้องเครื่องสวยมากรอยมาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะคานหน้าสวยๆไม่มีคดไม่มีงอเดิมๆเลยแผ่นเพจยังอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวย
บอกเลยคันนี้นะคะ ถูกใจคว้านใจวัยรุ่นชอบชอบซิ่งกันเลยนะคะเนาะ
<laughs>
ย้ำกันอีกทีนะคะ คันนี้นะคะ ราคา ห หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบาทผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ เอาไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนนะคะ ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นจ้า
และที่สำคัญนะ ใครอยากได้นะ วันนี้เปิดโปรจองแค่ ห้าร้อย ย้ำ ห้าร้อย เอามาเลยครับ จองมาเลยครับ ห้าร้อย คันนี้มีคันเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญหล่อๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ให้ฟังที่เสียงแล้ว แจ่มมาก
แจ่มจริงค่ะนะคะสำหรับใครใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
เลขไมล์ก็น้อย
สามารถโทรหาหวานหวานได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ
โทรหาเน่ๆได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก บอกแล้วว่าคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มเพราะสภาพเดิมๆ รถมาแบบสภาพนางฟ้าคัดสรรกันเหมือนเลือกนางงาม
<laughs> เลือกนางงาม <laughs> โอเค
โอเคอะไร
ค่ะสำหรับใครที่อยากเห็นน้องหวานและน้องเนเน่นะคะ มาแจกโปรเด็ดๆ โปรดีๆ แบบนี้โปรผ่อนถูกๆ แบบนี้นะคะ อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหวานและเนเน่ด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะคะย้ำกันอีกทีนะคะ คันนี้ผ่อนเท่าไหร่จ๊ะเนเน่
ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นจ้ะจัดโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานถึงหกเดือน
หกเดือนนะคะย้ำนะคะอ่าเออ
ย้ำเออผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นจ้า ราคาเต็มนะ คันนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใครอยากได้ต้องรีบจัดเลย
ใช่แล้วจ้ะใครอยากได้ต้องรีบจัดรีบจองบอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นจองเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า